นี่ทางเข้าหมู่บ้านครับตำบลหมู่บ้านเชียงเหียนนี่ฮะปากซอย หมู่ที่18ยินดีต้อนรับนะฮะตำบลเฝ้าอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ปากทางเข้าหมู่บ้าน
จับไปเลยนะครับเข้ากล่องจับไปเลย
มีพระสงฆ์อยู่7รูป รออยู่ข้างหน้า ตรงหน้าอนามัย
สวมแมสครับ เงยหน้าขึ้นครับยกขึ้นมาครับยกขึ้นมาคุณยายยกไม่ไหว
ตั้งตัวตรง
ไหนยกไหวยก
เดี๋ยวหลวงตาก็จะพักเท้าที่ โรงพยาบาลสุขภาพหรือว่าอนามัยสถานีอนามัย นะ ของเชียง เหียน นะ ตำบลเชียงเหียนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
เอาหมวกออกด้านข้างนะครับ เอาหมวกออกไว้ด้านข้างนะครับเอาหมวกออกไว้ด้านข้าง
ถ้าถวายแล้วจะขอ
เดี๋ยวพักเท้าที่โรงพยาบาล สุขภาพอนามัยเชียงเหียนตรงนี้ครับโอเคครับ